เคลื่อนตัวเกล็กมายกเด็กเจ้าใจตัก แล้วตามรักใจพลักง่ายนอนให้ แล้วนางห้ามว่านะพ่อก่อนนะใจทำไม่ได้คนไม้ลับตี ไปใจกรอนนะเทียก่อนปีกา คนแลมาโดนองปาบัตตี ใจผู้ตนไปได้กรอนทันทีลกลกตาจีกลับมานาง แลนุ่นเจ้าน้องก้าวเหมือนลูกจี ตอดมือตอดตีนนะจ้องก้าง ก้าวปอง เหนือต้องช่วยแรงนะนาง เสื้อบางบางนะเหนือนางก้าวนวล เอามือมากิดบ่าว เอามือมากิดผู้หญิงบิดตัวเรียด เอวบางรางเอียดนอนอยู่แต่สวน อามน่ากลัวอามยวงอามยวน อามน่ากลัวนางอามยวงอามยวนชวนเจ้าชวนเจ้ามานอน ผู้ยิ่งนอนใจเปล่า ยิ่งนอนใจนะผู้ใจนอนกว่าหยอกงัวบานู่นแก้นเต็นมน ใจหลอกเรือนะคนเหนือโอนน บอกตรงตรงนี้คือนมก้องนาง เอาจริงๆไม่โลก นางบ่าบอกให้นางรู้ เมื่อดูทวงอกเหนือตบข้างอ่าง จมปีจมเนื้อนมก้องนาง จมปีจมง่ายเนื้อนมก้องนางคลำข้างหลังใจนางปัดมือ ใจหาย บ่าวเออ ใจหายนะผู้ใจมาต้องก็ร้องนะบ่าวคนเต้าก็ตื้อ เจ้าแม่ปลักนะใจรักยังตื้อ คุณลือเตอระคตกลงใจปีนะ กลั่นเรื่องนี้โดตัวปีช่วยบอก เรือในเรือนอกหลอกไม่เหลือไร บอกตะเบา บ่าวเออ โอ้บอกตะเบาให้น้องเข้าใจ ยอดใหญ่ตามใจนางไม่รู้เลยแต่ปอตีนะคะน้องตากลัวปีนะ ตั้งต้องดอกบัวนางมอบง่ายเสียแล้วปันจริงมอบให้ใจเปิดเผย ตั้งก้อนหนุ่มก้อนเหนือไม่เลือเลย ให้ใจเจยใจจมน่าจนได้ใจ ตุกอย่างมอบให้ในใจทันที นุกเต็มตีท่านตั้งตัว จนหัวนางปลัดมอน ก็นั้นครูรามใบหน้าจน ก่อประตูเรียกร้องในทันที รัชนีไว้ตายแล้วพี่พ่อมาแล้วค่ะพี่ตายแล้วพี่ ทำอย่างไรรัชนีใครมาน้อง พ่อมาแล้วค่ะเลนบอกว่าพ่อไปหลายวันก็อย่างนั้นสิคะ นางตกอกตกใจไปมากนัก ผู้เป็นพ่อบักปักได้ตึงมา โอ้ในพ่อว่าไปไล่วันแล้วฉันต้องคอย รัชนี รัชนีลูกพ่ออยู่ไหมล่ะลูกรัชนีอยู่กับพ่อทำไมรัชพ่อมาแล้วค่ะพี่ทำอย่างไรล่ะโดดกระโดดต่างหน้าต่างนี่พี่ หน้าต่างนี้รัดหน้าต่างนี้ค่ะ กระโดดสิพี่โดดที่ปันโดดที่พี่ปันสิง เสียงอะไรรัชนีเสียงแมวกับคุณพ่อ แมวนี่จริงๆเลยนะทำอะไรอยู่ลูกอ่านหนังสืออยู่ค่ะ อ้าว เห็นพ่อบอกว่าพ่อไปด่านผาภูมิ 3 วันพ่อกลับค่ะ ก็พ่อเช่นนั้นแหละลูกนะ พ่อเองก็คิดเช่นนั้นแหละลูกว่าพ่อไปสัก 2-3 วันแล้วพ่อจะกลับ แต่มันมีเหตุการณ์ที่เดือดเนื้อเดือดใจกันแล้วสิลูกรัชนี ทำไมเหรอครับพ่อ พ่อไปหาท่านพญาโยธิน นะลูกนะ ไปหาท่านพญาโยธินแล้วท่านพญาโยธินได้บอกข่าวร้ายกับพ่อมาสิลูก ทำไมเหรอครับพ่อ พญาโยธินต้องการขอนายพันธุมา ก็พญาโยธินท่านต้องการขอลูกรัชนีลูก ให้แต่งงานกับนายพันธุมา จะได้หรือพ่อ ลูกรักอยู่กับพันสิงห์นะครับพ่อขา ก็ไม่รู้สิลูกนะ แต่ตอนนี้มันขู่พ่อไว้ว่า ถ้าหากรัชนีไม่แต่งงานกับนายพันธุมา มันจะเอาเรื่องราวของพ่อเนี่ยไปกราบทูลต่อองค์กษัตริย์ ว่าพ่อเองคิดกบฏบ้านเมือง ฝึกนักรบเอาไว้เพื่อตีบ้านเมืองนี้ให้แตกราบเป็นหน้ากลอง เลวจริงๆ นะครับคุณพ่อเนี่ย เลวจริงๆ นะครับพ่อขา อย่าไปว่าเขานะลูกนะ อย่าไปว่าเขาลูกนะ เลวจริงๆ พญาโยธินนะครับคุณพ่อขา มันเลวที่สุดเลย อย่าไปว่าเขาลูกเอ้ย เราเองเนี่ยเป็นครูสอน พ่อเองเนี่ยเป็นครูสอนวิชายุทธเท่านั้นลูกนะ แต่เขาเป็นถึงท่านขุนท่านพระยาลูกนะ แต่รัชนีทำไม่ได้หรอกค่ะคุณพ่อ เพราะรัชเองนี่ก็รักอยู่กับนายพันสิงห์ค่ะ รักพ่อลูกนะ ถ้าลูกรักพ่อ ลูกยังรักพ่ออยู่ ยังนับถือว่าพ่อคนนี้เป็นพ่อ ลูกแต่งงานกับนายพันธุมาลูกนะ พ่อลาก่อนลูกเอ้ย โอ้ ตะวันราบบาปมันจางเสียแล้วแต่ปางหลัง ตะวันราบบาปมันจางบ่าวเออแต่ปางหลัง เหมือนความหวังอนาคตของรัชจะหมดง่าย ว่าโลกนี้ทรมานนานเท่าใด วิมานใจพังทลาย ของรัชต้องสลายลง เสียดายรักมีผิดบ่าวเออต้องผิดพลาด ชีวิตนางต้องยับยุย เสียแล้วบ่าวเออเป็นผุยผง และทุกคืนเวลาหลับตาไม่ลง แล้วจะค้างอนงค์รัชนีในยามที่นางครวญ โอ้ ยามที่นางครวญ เราจะนำพาพี่น้องพบกับสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่ตรงนี้ก็คือบ้านท่านพระยาโยธิน พระยาโยธินก็ได้มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่านายปันตุมาตลอดถึงลูกชายของเขาชื่อว่าหนึ่งฤทัยครับ แต่วันนี้พระยาโยธินเนี่ย ไม่ได้อยู่บ้านหรอกครับพร้อมด้วยนายปันตุมาเหลือไว้เพียงลูกสาวของเขาคือหนึ่งฤทัย และวันนี้เป็นวันที่หนึ่งฤทัยก็ต้องไปเรียนต่อที่ลาดบัวหลวงครับ เธอมีความหวังว่าเธอจะต้องเป็นสาวชาววังให้จนได้ และวันนี้พ่อของเธอจะต้องส่งเธอไปเรียนที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ ก่อนที่เธอจะจากไปจะมีอะไรสนทนา กับนายยอดทองนายบองหลาบ้างพี่น้องติดตามมาดูสิครับ และลองลูกต้องสุภาพกราบลานะผู้เป็นพ่อ ตัวลูกก็จากไปยังข้องใจพ่อนักหนา แล้วเมื่อเรียนจบไม่ช้านาน แล้วตัวฉันต้องกลับมา พ่อจะต้องรอท่า ยอดทองเออไม่เท่าใด แล้วถ้าเรียนจบเราคงได้ โอ้น่าสบายตัว อันนี้ทองคะ ครับ ครับผม ครับ ครับ หรือครับ ลาน้องหนึ่งฤทัย วันนี้ถึงวันเวลาและการที่เราต้องลาพ่อไปเนี่ย น้องหนึ่งฤทัย ว่าอีลา ว่าพ่อไปไหน ไปศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติค่ะ เพื่อไปเรียนนะคะ ที่ลาดบัวหลวงเนี่ย เรียนเป็นสาวชาววัง เพื่อจะได้อยู่ในราชในรั้วในวังค่ะ อะไรว่าน้องหนึ่งอยากไปอยู่ในวังนะครับ ใช่ค่ะ กันว่า อะไรว่าน้องหนึ่งอยู่ในวัง อะไรว่าน้องหนึ่ง อะไรว่าต้องศึกษา อะไรว่าพี่ทองเลยครับ เพราะพี่ทองนี่เคยอยู่วังมาก่อน อ๋อ พี่ทองเคยอยู่วังมาก่อนนะครับ แล้วครับ อยู่วังมาก่อน เห็นนะครับ ไอ้ทองก็ชาววังเลยแต่แรกกัน ชาววังเลย พอออกจากวังถึงมาอยู่ในป่าจาก พอป่าจากถึงทีนี้เจ้าของโบหาปลาแต่จดปลาทีนี้ชาววังอยู่ไม่ได้ก็ได้ออกไปทีนี้ เนี่ยทองลูกแม่ควักแล้วนี่ครับ ไม่ใช่ลูกแม่เกิด อย่าแตดแหม่มเคเราเคเราปะนั้นเลย อ่ะ แหลงมาม่า ร้อยโยแลทองเลย ไม่แลตัวเองจะมั่งไอ้ทอง โอ้ไม่ กูไม่เกี่ยว อัดแลจกจะมั่งไอ้ทองมึง แก่กะแก่ หัวกะย่อย แลจกจะมั่งลองแล คลานเบลอกู ร้อย แลแล้ววันก่อน แลแล้วแลจก แลแล้วแลจก จะแตดแหม่ม พอแลจกตึงจะมาบอกละ ผีหลอกกูเลย อ๋อ แลจกแล้วผีหลอก ผีหลอกกูเลย โยพรือผีอัน โยจัดโยมันเปรต โยมันเปรต ตัวดำหน้าแหย่ง แล้วก็หัวย้อย แล้วตาแดง แล้วอิ้วกลิด เย็ดแตดแม่มนายเอามึงไง ต้องเอากูเลย ผมไม่รู้ อะไรน้องนี่ อะไรน้องนี่ไปวันนี้ครับ ใช่ครับพี่ทอง กับพี่ทองไปกันหรอกนะ ครับพี่ทอง ไอ้ยา ดีอะไรวะ แล้วเรื่องผ้าเรื่องผ่อน อะไรวะน้องหนึ่งอาจจะกันแล้วไหม น้องหนึ่งดับแล้วไหม ยังเลยก็ต้อง ไอ้พี่ทองดับให้ไหมน้อง ก็ได้กะ อย่ามาบอกแล้วนะ เย็ดแม่มนะ อย่ามานะ มึงมากูแทงตายนะ ดับผ้าน้องหนึ่งกู พอจะด้วยแกนู้เย็ดแม่ม หุ่นยังจริงแล้วหุ่นดับผ้าเด็ก น้องหนึ่ง น้องหนึ่งครับ ทำไมก็ต้อง เสื้อตัวแดงเอาไหมน้อง เอากะ โอ้ ไอ้นี่ก็ไม่ต้องแหลง เสื้อตัวแดงกับพี่ก็พับใส่ลง ไอ้นี่ละก็ไม่ต้องหลาว เสื้อตัวขาวก็ใส่ลง ใส่ลง ไอ้นี่ละก็ไม่ต้องแหลง พอเสื้อตัวแดงละก็พับใส่ลง ตัวนี้ชายพี่แลเหลียว เอ้อ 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 ไอ้เฮ้ยทอง ตัวนี้ชายพี่แลเหลียว เสื้อตัวเขียวละพี่ก็พับใส่ลง ไอ้นั่นคือสมบัติเด็ก ไอ้นั่นคือสมบัติเด็กของโกเต็ก ก็ใส่ลง ใส่ลง เย็ดแตดแม่หุ่นมันหายอยู่เลย หุ่นมันหายแหละ ต้องเอาวิวโกเต็กเด็ก แต่งตัวเสร็จไม่รอจะแล้วไปสัก 12 ตาครู รักก็จำเอ้ย มา พันพรือหลายต้องมึงว่าโนราเลย กูบอกโนรา ทำไมต้องมาเป็นกลอน ปะ โนรา อ๋อ โนราตั้งเรินเรา กูโนรา เมียก็โนรา อ๋อ เมียมึงโนรากัน อ๋อ เมียโนรากันกู อ๋อ เมียโนรา เออ ยังโยเมียมึงตายแล้ว อ่ะ ใช่ เลยจัดบอกแล้วอะไรแล้ว กูจัดมันเกณฑ์เฉย ใช่แล้ว เมียกูจัดตาย พันพรือตายวันปลูกผ้า อ๋อ เมียมึงตายวันปลูกผ้า เออ โนราไรปลูกผ้ามึง โนราม่วง ไอ้ไรก็ว่าโนราม่วง อ่ะ ไม่อ้อนได้ยินกู ถ้าทำนี้ได้ยินแต่โนราวิรัต โนราธวัชชัย โนราม่วงก็ได้ยินอยู่ไหน โนราม่วง ว่ามันผูกคอตายแต่ต้นม่วงหน้าเรือนเนาะลูก เอ้า เหยียดผมมาโรไรไหม โอ้ กูเปลือโร โนราม่วง ร้อยเลยพวกไอ้ทองก็แต่ศิลปินต่างเรือน นี่โนราเลยทอง โนราทอง พ่อไอ้ทองโนรากันเลย เอาโนรากัน พ่อเราเว้ย โนราเว้ย ปะ ชื่อพรือทองพ่อมึง โนราตุ้ย ปะ ชื่อพรือก็ว่าโนราตุ้ย โนราตุ้ยนะ เออ โนราตุ้ย เออ ร้อยพ่อไอ้ทองโนราตุ้ย ศรีรงค์ โอ้ ชัดเจนเลยพ่อกู ชื่อโนราตุ้ยสีโรงนะ ผม อ๋อ แน่นอน โนราตุ้ยสีโรงไอ้พ่อกูเอ้ย ปะ พันพรือรับ คือพูดถึงสีโรงหาไม่ว่าแกเป็นสังคังนี่ อ๋อ พอเป็นสังคังถึงก็แกมาเลย เขาก็แกตีกับโรงเลย อ๋อ ก็ชื่อโนราตุ้ยสีโรง อ๋อ แน่นอน วันก่อนเลยเด่นเปลี่ยง พันพรือก็ อ๋อ วันก่อนเปลี่ยง ใช่อะ บังเอิญพ่อกูรำโนราปลานานนท์ พอรำโนราปลานานนท์ถึงเหมือนชาวบ้านเขาทำโรงเองเลย ทีนี้นักกันเด่น รู้จักไหม นัก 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 พระนักโนรา พระนักโนรา เขาทำไม้ไผ่อ่อนเด่น ทำไม้ไผ่อ่อนเพเลยเด่นนั้น อ๋อ ก็ทำไม้ไผ่อ่อน แน่นอน ทีนี้ทำไม้ไผ่อ่อนถึง ทีนี้พอว่าจับบทร้ายบทเสร็จแล้ว บทหน้าด้าน พอถึงบทย่านาคแปรตัว พ่อกูมันคันกันเลยทีนี้ อ๋อ พ่อมึงคัน อ๋อ พ่อกูคัน พอถึงบทย่านาคแปรตัว พ่อกูมันทำพรือแล้วเลย ทำพรือ จัดการพรือ เอาหลังไปกลิ้งกับพระนักอันเลย เอาหลังไปเมก ทีนี้มันถึงบทนั้นแล้ว เล่นบทกว่าคนตกกว่าหลันไปถึงย่านาคแปรตัวแล้วเนี่ย ตรัสว่าละน้องเอ้ย ย่านาคละย่านาคละเว้ย มันแปรตัวละน้อง เลยต้องพ่อกูเขาเลย พอเขาเปอทีนี้ พอไปที่เปอทีนี้ ไม้ไผ่อ่อนเด่นไอ้นึก ไม้ไผ่อ่อนเลย พ่อกูคันจังๆ อยู่ติงแล้ว แล้วไม้ไผ่อ่อนขึ้นก้นเลย มันคันเปอทีนี้ รำเปอพ่อกูเขาเปอ รำกูเปอ พ่อกูเขาเปอทีนี้ ถอดตีสิ่ง ตีสิ่ง ถอดตีสิ่ง คนแรกถอดหัววาก่อน ถอดหัววาเสร็จ เจ็บลำถอดพานโคลง พอถอดพานโคลงเสร็จ พ่อกูจัดการทันทีเลย ทำพรือ แล่นลงคลองเลยเด่น พรือคันอยู่ไม่ติดแล้วเลย อันเลยที่มาของโนราตุ้ยสีโรง ปะ ละเอียดเลยว่าต้องก่อน อย่าเบลอตังโบ พ่อมึงว่าต้องแต่ว่าเปิดไฟฉายแล้วปิดหลบไม่เป็นแล้ว พาไปกว้างไร เหยียดแม่ จำนักหนา จำเรื่องเรานะ อ๋อ เฮ้ 100 ปีแล้วพอไอ้ต้องก่อน อันวันก่อนก็ปลูกอ้อยไว้ใจกาเริน พอปลูกอ้อยไว้ใจกาเรินถึงทีนี้กูก็จัดการเดินไปบ้านไอ้ทองนะ กูว่านั่นลุงตุ้ยอ้อยเป็นจังแล้ว แต่ไม่ควันกินละ คอยควันกินแล้วบอกนะ ไว้เป็นลูกก่อน พอไอ้ทองว่า เย็ดเต็ดแม่มอ้อยไว้เป็นลูก เฮ้ นี่จะไอ้ลูกอ้อย แล้วเบลอนักหนา เบลอเบลอ รู้พวกไอ้ทองก็เลยดีดีเป้ แล้วงานการไม่ทำปึ๊ด ทำไมล่ะทองไม่ทำงานทำการมั่ง แล้วไม่รู้อีทำไรน้อง หากินเลย ไม่รู้อีทำพรือ ไปหาของเขาก็กูไปลักเคยก็ ทำงานจ้างไงทอง ทำได้ไปงานจ้าง ทำงานโรงงาน รับจ้างตัดยาง รับจ้างขึ้นพร้าว กูเย็ดแตดแม่มึงแล้ว บอกแล้วกูเย็ดแม่มึง อดร้อย กูควันแล้วตอนนั้น กูแหลงจนแล้วยังแหลงเรื่องขึ้นพร้าววัดพรือ อ๋อ มาขึ้นหน้าขึ้นตากูเจยทอง มาโรมั่งไหม เฮ้ย พ่อกูแต่พร้าวละ อ๋อ นั่นเด้อ อ๋อ พ่อตายกับพร้าวไอ้ทอง เออ ญาติกูละแค้นใจ พันพรือเล่า พ่อกูคนชอบกลองยาวเด่น พ่อมึง เออ พ่อกูปัดนี้ละเด่น แกเป็นคนที่ชอบกลองยาวเป็นชีวิตจิตใจ ตามใจเรือพระไปไหน ทอดกฐินไปป่าวัดไหน พ่อกูต้องตามไป ตามไปทำพรือ ตามไปรำกลองยาว แต่วันนั้นเลยเด่น วันที่มันเกิดเหตุขึ้น พันพรือล่ะ พ่อกูไปทอดกฐินในวัด พอไปทอดกฐินในวัดถึงทีนี้ พ่อกูก็ไปช่วยเขาเลยเด่น ทำพรือ ขึ้นพร้าวเลย พอขึ้นพร้าว พ่อกูอยู่บนยอดพร้าว ทีนี้กลองยาวมากระบวนหนึ่ง โอ้ กลองยาวมา เออ กลองยาวไร ฉาบกะแหก ไอ้ฆ้องกะรัว ไอ้กลองกะหนังแหก มาเคลง เคลงวึ่งวือ เคลงวึ่งวือ ฉับวือ เคลงวือ กลองยาวไรหลายต้องดังเคลงวึ่งวือ กลองยาวไรเลย ทีนี้พ่อกูรำแต่ปันเด้เด่น เลยอะ ทีนี้พอพ้นคณะแล้วไม่พรือ พ่อกูไม่มันทีเด้ แต่คณะที่สองอันละเด่น ทีนี้ละเด่น พันพรือละเด่น มาจัดเต็มเลย มอง มองปลึง มองจับ มองปลึง มอง ให้มองปลึง มองจับ มองปลึง มอง มองปลึง มองจับ มองปลึง มอง ให้มองปลึง มอง ทีนี้ละเด่น พอว่ากลองยาวคณะนั้นพ้น ทีนี้กูได้ยินเสียงกรรมการวัดประกาศ ว่าพรือล่ะ ว่านายทองอยู่ไหน ตอนนี้นายทองมาในวัดด่วน พันพรือ ตอนนี้พ่อนายทองขึ้นพร้าวแล้วครับ ปล่อยมือรำกลองยาวพลัดลงใต้แล้ว มึงแลเด่น คนแต่เกณฑ์มาจัดกูเสียใจบ้างละ ตั้งงานพ่อ 7 วัน 7 คืน คนมากเลยนะ อ๋อเลย แข่งนกลงหัวจุกเหลือสองตัวปะ เออ ทีนี้ละเด่น ทีนี้พ่อว่าทีนี้เด่น วันที่เกิดเหตุทีนี้แม่เล่า หมอดูแลแล้ว อ๋อ ไปแลหมอ ไปแลหมอแล้ว ว่านายทอง เออ หมอสูนี่นะ จะต้องตายกับพร้าว อ๋อ ต้องตายกับพร้าว แน่นอนจะต้องตายกับพร้าว พอตายกับพร้าวถึงทีนี้วันที่เกิดเหตุเลยเด่น พันพรือละเด่น วันทำเราวันพ่อเลยทีนี้ พอวันทำเราวันพ่อถึงทีนี้ละเด่น กูก็ไปได้เหรียญมาหน่วยหนึ่ง กูก็ว่าแม่เออ ไหนๆ แล้วก็วันทำบุญเราวันพ่อแล้วก็ทำนำที่เหรียญก็เลยแม่ แม่ว่าไม่ได้ลูกทองเออ ไม่ได้ ไม่ได้ลูกเออ พ่อมึงตายกับพร้าวแล้ว อย่าให้มึงขึ้นพร้าวแล้วเลยลูกเออ ก็ไม่พรือแม่เออ ข่อยนี่แม่ ข่อยนี่ต้นหน้าบ้านแม่เตรียม ไม่ใช่สูงนี่แม่ อ๋อ ก็ทีนี้มึงจัดการข่อย จัดการข่อยเด่นทีนี้ พอจัดการข่อยถึงทีนี้ก็แม่กูไปหาไม้ข่อยมาแต่บ้านหัวนอนดู พอหาไม้ข่อยมาถึงทีนี้ละเด่น เฮ้ยอะ ต้นพร้าวสูง 5 วา ไม้ข่อยสูง 9 ไม้ก้อยรุ่งเก้าไม้ก้อยรุ่งเก้าเด่นทีนี้ พอไม้ก้อยรุ่งเก้าถึงทีนี้เด่นใช่ไหม แม่กูก็จะวิศวะนะปะ ปัดเรือก็ว่าแม่กูจะวิศวะล่ะ แกก็คำนวณบวกลบคูณหารทันทีว่าถ้าต้นพร้าวสูง 5 ไม้ข่อยยาว 9 พันนี้ตาลูกทอง ทำพรือ ขุดบ่อลงข่อยตะลูก อ๋อ แล้วถ้าว่ามันบันไม้ข่อยเดียวป่ะ เพื่อต้องเสียเวลา ขุดบ่อลงข่อยดีกว่า เบียดแม่งพอข่อยลายท่าตก พอข่อยลายท่าตก ขุดท่าตก ข่อยลายหัวนอน ขุดลายหัวนอน ข่อยลายตีน ขุดลายตีน ข่อยลายตก ขุดลายตก แล้วแม่กูตายติดเตเลยบอกแล้ว มึงเชื่อไหม แล้วแม่ตายติดเตเลย แล้วพันพรือแต่ตายติดเตต้องจะเป็นแล้วบ่อรอบคนแล้วเด่น ได้ ได้ทอง แล้วเบลอจริง เบลอไอ้ทองก็ แต่ปัญญานักหนา แหลงกับเพื่อนว่าปัญญาเด็กจริงตัวเองเบลออีตาย เอาละทองค่ะ บงลากัน อย่าเสียเวลาดีกว่านะคะพี่ เดินทางกันดีกว่านะคะ ลองนึกเดินทางเลยน้องค่ะ ทางนี้นะคะทองค่ะ ชัดเจนพุทธ ใช่ทอง กว่าป้านึ่งแต่นี้ต้องตกเด้กูแล้ว ปะ พันพรือ ต้องตกเด้กูแล้วแน่นอน พันพรือทอง อ๋อ มึงไปแลที่หลัง ที่กลางเรือน ที่ตามป่าหญ้า แล้วกว่าป้ากูหว่านมันเดไปแล้วอัน ปะ กูหว่านมันเดไปแล้วอัน เวลาหนึ่งแต่ไปตากผ้ามึงแล บงลานะ ไปตากผ้าเลย จะว่าต้องตกมันเดกูแล้วแน่นอนปึ๊ด อ๋อ อันแสดงว่าป่าหญ้ากลางเรือนมึงหว่านมันเดไปแล้วแน่นอน แสดงว่าวันเล็กว่าชื่อกูไปเต้าประจุบกันนะว่าตกของมันเดมึงแล้วแหละตรงนั้นแล้วนะ ไอ้เออ กูว่าใจเตรักไอ้ทองจัง กูว่างี้ ไอ้ทอง โรย อันวันไม่ได้เปรต เปรตเหมือนเต้วันเรา เฮ้ย อย่าเตดแม่มกนักหน้า หกนักหน้า แล้วได้รับจดหมายจากบิดานะมาล่วงลับ เราต้องไปลาดบัวหลวงทองเออนะ ดังเจตนา โอดโปรปีกาทองกาแล้วมากับน้อง โอ้นะมากับน้อง แล้วน้องเรียนจบแล้วสบายทองเออ น้องทุกข์กายนักหนา ชักชวนทองพี่ไม่รอช้า พากายาไปพบชายหน้านายสี่คน โอ้ หน้านายสี่คน เอ้า หนึ่งฤทัยจะไปไหน รู้จักกูด้วยเหรอเนี่ย ก็รู้จักหนึ่งฤทัย ใคร ใครบ่าว โอ้ เข้ามาใกล้ไต่ตามบ่าวตามภาษา แล้วพี่อยากรู้นักหนาหนูนุ้ยเออ แล้วเขามาจากที่ไหน เนี่ยนุ้ยครับ รู้จักไหมครับนุ้ยครับเนี่ย ไม่รู้จักพรือหนึ่งฤทัย ลูกสาวท่านพระยาโยธิน อ๋อ นี่ครับหนึ่งฤทัย ว่าไม่เลยน้อง สวัสดีนะครับหนึ่งฤทัย สวัสดี รู้จักกูด้วยในพันสิงห์ รู้จักกันเลย รู้จักกันไหม รู้จักไหมว่าใคร